ก็ครึ่งแรกเสมอ 0-0 ครึ่งหลังลงมาก็เนี่ยจังหวะนี้ครับสุดยอดจริง คือต้องชมตั้งแต่คนเปิดเลยนะคริสเตียน อีริกเซนนี่คือแบบเงยหน้ามามองนี่เห็นแวบเดียวหางตาแล้วก็เปิดมาแล้วก็แม่นยำ
คือเทนฮากบอกเลยว่าคือเอริกเซนเปลี่ยนตัวลงมาครึ่งหลังเนี่ยคือมาช่วยในการที่จะบิวอัพเกมได้ดีขึ้นแล้วก็รู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยควรจ่ายแล้วก็เนี่ยจ่ายแม็กไกวร์
นี่ เชื่อมใช่บิวอัพเกม ใช่ ก็ได้ผลเอาอัมราบัตออกแล้วก็เอา อีริกเซนลงมาก็คือเกมตรงกลางก็ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นนะครับ ก็สามารถแจกจ่ายบอลให้ไปแบบทำเกมคือจังหวะหลุดเดี่ยว 2-3 ครั้งเนี่ย จับแบบยาวแบบจับมั่วจับอะไรไปเองตั้งหลายครั้งความจริงมันไม่น่าจะจบ 1-0 ด้วยซ้ำนะ 2-3 ลูกอะที่หลุดไปเนี่ยทั้งฮอยลุนทั้งกานาโชทั้งแรดฟอร์ดเนี่ย จับจังหวะสุดท้ายยาวหมดเลย3 ครั้งเน้นๆนะครับก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับสุดท้ายก็เป็น
มีคอนเทนต์ท้ายเกม
มีคอนเทนต์ท้ายเกม คือเขามีคนแซวว่าอะไรรู้ป่ะแม็กไกวจะเกิดโอนาน่าไม่เกิด <laughs> โอนาน่าไม่เกิดเพราะว่าโดนแม็กโทมิเนสกัดดาวรุ่ง ก็ไปเตะสูงนะครับแล้วก็เป็นโอนาน่าที่เซฟจุดโทษเอาไว้ได้นะครับก็ต้องชมทั้งแม็กไกวแล้วก็โอนาน่าเมื่อวานโอนาน่าก็เซฟหลายครั้งแม็กไกวเองก็จังหวะดักสกัดก็ถือว่าโอเคยังไม่ได้ดูหลังเกมว่าสุดท้ายแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะสุดท้ายแล้วสถิติของเขาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าน่าจะดี
ก็เป็น3แต้มแรกของแมนยูก็กลับมามีลุ้นในการเข้ารอบเทนฮากหลังเกมว่าไงบ้าง
สำหรับ เทนฮากหลังเกมโยนกันอย่างนี้เลยเหรอครับได้ครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ <laughs> เทนฮากบอกว่าเป็นค่ำคืนที่น่าเหลือเชื่อนะครับเขาก็ชื่นชมลูกทีมที่เล่นกันอย่างอดทนนะครับชื่นชมทั้ง การเซฟที่ยอดเยี่ยมของโอนาน่าแม็กไกวที่เล่นดีนะครับครึ่งแรกเนี่ยเห็นไหมยอมรับเลยว่าทีมเล่นได้แย่มากเพราะว่ามันเซตบอลขึ้นไปไม่ได้จังหวะฉาบฉวยเล็กน้อยเท่านั้นเองที่แบบคิดในใจว่า เอาแล้วก็นี่ไงเหมือนโปรดิวเซอร์พิมพ์โพสต์ Facebook บ่นไงตื่นมาดูอะไร
ตื่นมาดูอะไรเนี่ย
ผมเนี่ยไม่ได้นอน <laughs> ผมไม่ได้ตื่นผมไม่ได้นอนผมรอดูเพราะถ้านอนเดี๋ยวไม่ได้ดูนะครับนี่ดูไง ป๊าบเขาให้
แต่ว่าโอนาน่าเนี่ยเขาบอกว่าจังหวะการเซฟเขาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผม มันคือเรื่องปกติธรรมดาของการเซฟประตูของผู้รักษาประตู
แค่ทำหน้าที่เขาเรียกว่าถ่อมตัว
<laughs>
<laughs> ตอนมาที่มั่นใจเกินไปหน่อยหลังๆนี้เริ่มอยู่เป็นนะครับเริ่มถ่อมตัวคนยิงเนี่ยเป็นลูกชายของเฮนริกลาสัน มี story เหมือนกันโดนโอนาน่าเซฟนะครับผมใช่คนยิงเป็นลูกชาย
ครับ
ของเฮนริกลาสันแต่ว่าเซฟลูกนี้สวยยิงดีแล้วนะ
โอ้ยิงดีนะ
ยิงดีแล้วนะไม่ใช่ยิงแบบไม่ดีนะยิงดีแต่ว่าโอนาน่า
ปัดมือเดียวเลยนะครับแม็กไกวร์ก็บอกนะครับว่าเขาเองนั้นก็ดีใจที่ได้ช่วยทีมในเกมนี้เพราะว่าโอเคละทุกครั้งที่มีโอกาสในการลงสนามก็อยากจะช่วยทีมให้กลับมาอยู่ในจุดที่ทีมปีศาจแดงเป็นอยู่แล้วก็บอกด้วยว่าชื่นชมนะครับบอกว่าขอบคุณกับเสียงเชียร์จากแฟนบอลเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีแฟนบอลเรดอาร์มี่เนี่ยก็ร้องเพลง
เซฟดีกว่า ผมว่าเขาสมควรจะได้รับคำชื่นชมนะแล้วก็สมควรจะได้รับแบบ อะไรบางอย่างที่แบบ
เจอมาเยอะนะเจอมาหนักนะ
คือแบบโอ้โห ฟอร์มไม่ดีใช่ไหมโดนแฟนบอลด่าโดนแฟนบอลโห่โดนยึดปลอกแขนกัปตันทีมโดนจับนั่งสำรองโดนขึ้นบัญชีขายโดนมาหมดไม่เคยปิปากบ่นสักคำเดียว
อืม
แล้วก็พูดตลอดว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้แล้วก็ คือสองนัดหลังหลายคนอาจจะมองว่าแบบแฟนทีมอื่นอาจจะมองเฮ้ยเจอฟูแล่มนะเจอไม่ใช่ฟูแล่มเจอ นัดที่แล้ว
เชฟยู
เชฟยู ฟูแล่มไม่ใช่อาร์เซนอล เจอเชฟยูใช่ไหมเจอโคเปนเฮเกนก็ไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรมากมายแล้วแบบแต่ว่าคือเขาก็แสดง performance ให้เห็นว่าเขาก็ พอเขาได้โอกาสเขาเต็มที่นะ
คือพร้อมทุกเมื่อ
แล้วเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะ ผมว่าเขาสมควรจะได้รับคำชมนะครับ